ดูซิว่าถ้าเกิดตัวนูบนะคะหล่นลงไปในบ่อลาวาจะเป็นยังไง เอ้าเดี๋ยวนะ เออดูดูตัวนู้นดิ โอ้ my god โอ้ไหม้ไปแล้วไหม้ไปแล้วว้ายอุ้ย
Pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้กันนะคะ Noob Crusher นั่นเองนะคะ เป็นแมปเกี่ยวกับอะไร ดูจากภาพหน้าปกก็น่าจะพอรู้แล้วนะคะ เราจะมาทำการแกล้งนูบกันนั่นเองนะ แต่ว่าจะเป็นการแกล้งในรูปแบบไหน ไปดูกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปแล้วนะคะ จะสังเกตว่าพี่นิวแต่งตัวอะไรเนี่ย เออจะบอกว่าลืมเปลี่ยนชุดนะคะ ไม่เป็นไรเราก็ใส่ชุดนี้เข้ามาละกัน แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าหนักคอมากเลยนะคะ เพราะว่าสร้อยคอทองคำเราใหญ่มาก เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าในแมปนี้มันเล่นยังไงนะคะ เออมันบอกว่าให้เราทำการแกล้งตัวนูบใช่ปะจะเห็นว่าด้านหน้านี้นะคะ มีปุ่มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้คืออะไร เอาตัวนูบออกมาเหรอ ดูสิแป๊บหนึ่งอ่ะนี่ไงนี่ไง พอเรากดปุ่มปุ๊บ ก็จะมีตัวนูบนะคะ ออกมาจากท่อด้านบนตรงนั้น แล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้นะคะ มีการแบบว่าลุกขึ้นมาเองด้วยนะ แล้วเหมือนกับว่ามันจะมีเครื่องมือให้เราด้านล่างนี้นะ เป็นเอ่อเป็นดาบนะคะ เอาลองดู โอ้อุ้ยทำไมโหดร้ายกับนูบขนาดนี้ล่ะนี่ เราสามารถกดปุ่มให้ตัวนูบออกมาทั้งหมดห้าตัวนะคะ รู้สึกว่าจะออกมาได้เต็มที่ห้าตัวนะ เห็นไหมว่าด้านบนนั้นนะร่วงลงมากันแล้วนะทุกคนเนี่ยตอนนี้นะคะนูบก็ร่วงลงมาทั้งหมดเอ่อห้าตัวด้วยกันเห็นไหมว่ามันจะเด้งขึ้นเองนะ แล้วมันก็จะมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือที่ช็อตไฟฟ้านะคะลองดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสารนะเป็นการทรมานนูบที่แบบว่าน่าสงสารมากเลยนะคะ ทุกคนนี่เราต้องทำแบบนี้จริงเหรอเอาลองดูนี่ค่ะอุ้ยจะบอกว่าแต่ละครั้งที่เราทำการแบบว่าแกล้งนูบอะเราก็จะได้เงินตรงนี้มาเพิ่มนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรายิ่งแกล้งนูบเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีเงินเพิ่มเท่านั้น อันนี้เป็นปืนนะคะ ปืนอะไร ปืนน้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนปึ๊บ อ่า เป็นปืนแบบว่าพอยิงไปก็จะเป็นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ โอ้ ลองเอาดาบฟันดูนะ ว้าว ยังโหด โอ้โห โหดไปหนึ่ง โหดไปสาม โหดไปสี่ โหดสี่ <laughs> ตอนนี้นะคะ ตัวนูบเราก็ขิดไปหมดแล้วนะคะ อ่า ขิดไปหมดเลย เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคน เราสามารถเปลี่ยนห้องแกล้งนูบได้ด้วยนะคะนี่มันจะมีห้องสำหรับแกล้งนูบเยอะมากเห็นปะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินในเกมซื้อนะคะ เรามาดูห้องที่สองกันดีกว่านะ ห้องที่สองนะนี่ อันนี้คือห้องที่สองมาดูกันนะคะ อันนี้เป็นห้องแกล้งนูบแบบใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องทำการเคลียร์นะ เคลียร์ตัวนูบตัวเก่าออกให้หมดก่อน แล้วก็เอาตัวนูบตัวใหม่ทั้งหมดอ่าห้าตัวนะคะ ออกมานะทุกคนนะ มา เดี๋ยวเราลองปีนขึ้นไปดูนะคะ ออกมายัง อ๋อนี่ไงร่วงลงมาแล้วนะคะ เอ้าร่วงลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วก็จะเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าเป็นเครื่องบดนะคะ เอาแล้วน้องแฟนคลับเราลงไปทำไมล่ะนั่นดู เราสามารถลงมาได้ใช่ไหมเราจะไม่โดนบดใช่ไหมเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเครื่องบดนะคะบดตัวนูบนะคะอารมณ์เหมือนบดหมูอุ้ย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 โดนบดไปแล้วนั่นไงนั่นไงตัวนูบค่อยๆโดนบดไปแล้วนะคะต่อไปมาดูห้องที่สามกันนะคะห้องที่สามจะเป็นแบบนี้นะอุ้ยคืออะไรเนี่ยแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเรานะคะเอาตัวนูบออกมาใหม่ก่อนดีกว่าโอเคกดออกมาเลยนะห้าตัวนะคะมาดูกันฟึบว้าวเหมือนกับว่าพอกลิ้งลงบันไดมาปุ๊บจะมีระเบิดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีปุ่มระเบิดแดงๆตรงนี้นะทุกคนนะอ่ะเอาใหม่นะคะเมื่อกี้เราดูกันไม่ทันใช่ปะเราก็ไปกดให้ตัวนูบนะออกมาห้าตัวมาดูกันนะคะ ไปโอ้โหโอ้โหระเบิดแรงมากเดี๋ยวไปดูนูบหน่อยนะคะตอนนี้ถึงกับตัวสั่นเลยทีเดียวโอ้โหน่าสงสารนูบมากเลยทุกคนทำไมเราต้องมาแกล้งนูบแบบนี้ด้วยเนี่ยดูสิคะถ้าเกิดเป็นเราล่ะทุกคนดูนะฟึบไปจ้า ไปจ้าค่อยๆไปนะจ๊ะเฮ้ยเอ้า <laughs> ไม่โดนระเบิดซะงั้นมาดูห้องต่อไปกันดีกว่านั่นคือห้องนี้นะคะห้องนี้ห้องนี้เป็นยังไงเหมือนกับว่าห้องนี้นะคะมีอะไรเนี่ยมีเลเซอร์ด้วยนะให้เรากดปุ่มเลเซอร์นะคะสมมุติเราลองกดปุ่มเลเซอร์ดูนะคะแล้วเราจะเอาเอ่อตัวนูบออกมานะคะเหมือนเดิมนะเอาออกมาห้าตัวนะคะอ่ะตอนนี้นะตัวนูบกำลังแบบว่าเอ่อลงมาจากด้านบนตรงนู้นนะทุกคน เอามาดูกันนะโอ้แล้วไงอ่ะอุ้ยแล้วตัวนูบก็กระเด้งไปกระเด้งมาอุ้ยพอตัวนูบโดนเลเซอร์ตัวนูบแตกกระจายหมดเลยนะคะโอ้ my god <laughs> รู้สึกว่าร่างของตัวนูบนี่แตกเป็นเสี่ยงๆเลยอะ่ะพอโดนเลเซอร์นะคะน่าสงสารมากเลยอะอะสมมุตินะคะสมมุติเราแบบว่าไม่เอาเลเซอร์นะถ้าเกิดเราไม่เอาเลเซอร์จะเป็นยังไงมาดูกันนะอะตอนนี้นูบก็กำลังไหลลงมาจากท่อด้านบนนะคะอ่ะไหลมาแล้วแล้วก็เด้งดึงเด้งดึงอ่ะถ้าเกิดไม่มีเลเซอร์อ่ะก็จะบอกว่าตัวนูบเนี่ยก็จะไม่แตกเป็นเสี่ยงๆนะคะเพราะว่ามันไม่มีเลเซอร์นั่นเองนะอ่ะสมมุติเราเอาเลเซอร์ออกมานะคะฟาบนะคะนั่นแหละค่ะนูบก็จะแตกเป็นเสี่ยงแบบนี้นะคะโอ้โหน่าสงสารนูบมากเลยอ่ะโอ้ ไม่นะนูบ <laughs> ดูสิคะแตกเป็นเสี่ยงหมดเลยแล้วมันก็จะมีนี่นะทุกคนนี่มีแบบว่าเป็นตัวนูบในรูปแบบอื่นด้วยนะคะสมมุตินะคะพี่นิวอยากได้ตัวนูบแบบรูปร่างอ้วนๆแบบเนี้ยมันก็จะราคาประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทซึ่งตอนนี้เรามีเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ แต่พี่นิวอยากได้นูบตัวอ้วนน่ะอ่ะลองซื้อดูนะคะเรียบร้อยนะตอนนี้ตังเราก็ลดไปวูบวาบเลยนะคะเมื่อกี้นะพี่นิวซื้อนูบตัวอ้วนใช่ปะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มานูบตัวอ้วนกำลังเดินทางลงมานะคะโอ้โหตัวอ้วนจริงทุกคนอ้วนจริงๆนะเนี่ยดูสิคะ นูบตัวอย่างอ้วนนะโอ้โหจะเห็นว่าพอเราแกล้งนูบเนี่ยเงินบวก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 ขึ้นมาเลยนะคะดูดิโอ้ my god เวลาที่เราจะรวยมาถึงแล้วนะคะยิ่งแกล้งนูบเรายิ่งรวยนะทุกคนโอ้โห นี่นูบหรืออึ่งอ่างเนี่ยเอาจริงๆนะตัวอ้วนเหมือนอึ่งอ่างเลยนะทุกคนนะตอนนี้มีเงินอยู่พันหกใช่ปะอะซื้อห้องนี้ละกันราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะมันก็จะอารมณ์เหมือนกับว่ามีท่ออยู่ตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรากดเอาตัวนูบออกมาก่อนนะกดมาเลยห้าตัวนะคะมาแล้วมาแล้วนี่คือนูบตัวอ้วนนะคะโอ้โหดูพุงดิพุงโลมากเลยมาแล้วนะคะอุ้ย แล้วไงอ่ะอ๋อต้องไปทำการกดปุ่มปะเราต้องกดปุ่มอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อเป็นเครื่องบดนะคะเป็นเครื่องบดตัวนูบนะทุกคนโอ้ my god ดูสิเป็นเครื่องบดตัวนูบอะโอ้โหอย่างน่ากลัวแต่อุ้ยเดี๋ยวนะมีตัวหนึ่งนะโดนบดไปกลายเป็นตัวสีแดงเลยนะคะอุ้ยดูพุงนูบสิคะนั่นกินอะไรมานูบ แล้วเราก็เอาตัวนูบออกมาห้าตัวนะคะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวต้องให้ตัวนูบเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางก่อนนะขั้นตอนต่อไปนะเราก็ทำการกดปุ่มนะคะให้อันนี้มันลงมาอ่ะดูกันนะทุกคนโอ้ยบดแล้วอุ้ยนูบนูบไม่นะไม่นะนูบ เออสงสารนูบมากเลยอะแต่ว่าโดนบดเป็นบางตัวนะคะนี่ค่ะตัวที่โดนบดก็จะเป็นตัวสีแดงๆแบบนี้นะคะโอ้ยน่าสงสารนูบจังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาซื้อห้องใหม่กันดีกว่านะคะจะซื้อเป็นในราคา สองพัน บาทเป็นห้องลาวานะคะทุกคนเอาไปจ้ามาดูกันนะห้องลาวานะโอ้โห สุดยอดเลยทุกคนนี่คือห้องลาวานะคะเดี๋ยวนะแล้วน้องแฟนคลับเราลงไปทำไมล่ะนั่นโอ้ my god จะตายไหมเอาตายแล้วนะคะ <laughs> น้องแฟนคลับเราตกลงไปอ่ะเดี๋ยวเรานะคะเสกตัวนูบมาห้าตัวนะคะดูซิว่าถ้าเกิดตัวนูบนะคะหล่นลงไปในบ่อลาวาจะเป็นยังไงเอ้าเดี๋ยวนะเออดูดูตัวนู้นดิโอ้ my god โอ้ไหม้ไปแล้วไหม้ไปแล้วว้ายอุ้ยเอาลงไปเราต้องผลักให้มันลงไปนะไปดิจ้าพวกต้องช็อตต้องช็อตอ่ะต้องช็อต ช็อตเนี่ยต้องช็อต <laughs> เอาช็อตช็อตช็อตเอ้าดูสิคะอุ้ยตัวนูบไหม้ไปเลยอะอุ้ยแต่ว่าเราก็ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราต้องมาแกล้งตัวนูบแบบนี้สงสารนูบชะมัดเลยอะและตอนนี้นะคะตัวนูบของเราก็ละลายหายไปกับน้ำลาวาหมดแล้วทั้งห้าตัวเพราะฉะนั้นเราก็เอาออกมาอีกห้าตัวนะคะตอนนี้นะไหลลงมาแล้วเอาไปเลยจ้านี่ค่ะโอ้โหช็อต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 เออไปเลยนะคะอู้น่าสงสารมากดูข้างล่างสิคะตัวนูบไหม้เป็นจุนเลยนะคะนั่นไม่นะ <laughs> ขอโทษนะนูบแต่ว่าถ้าเกิดฉันไม่แกล้งเธอฉันก็ไม่ได้ตังค์เอาเดี๋ยวนะหลงมาตัวหนึ่งไปจ้า ไปไม่ยอมล่วงนะคะไปแล้วนะคะล่วงไปแล้วนะทุกคนเอาหายไปไหนแล้วล่ะอ๋อนู่นค่ะทุกคนเห็นปะตัวไหม้ไปแล้วนะคะไม่นะน่าสงสาร ขอโทษด้วยนะ มาดูห้องต่อไปกันดีกว่านะทุกคนนะนี่ค่ะเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่ตัวนูบตัวนูบออกมาได้ไงเนี่ยตัวนูบ <laughs> นี่นายเป็นตัวนูบไม่ใช่เหรอนายออกมาได้ยังไงอ่ะเอาโอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปกันนะคะห้องนี้ราคาแพงมากประมาณหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทนะคะอ่าเรียบร้อยซื้อแล้วมาดูกันว่าห้องสภาพราคา หนึ่งหมื่น บาทนี่เป็นยังไงนะโอ้โหเดี๋ยวนะห้าตัวห้าตัวนะทุกคนมาเลยจ้า แล้วตัวนูบนะคะ ก็จะหล่นลงมาตรงสายพานตรงนี้นะ แล้วก็จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอามาดูกัน โอ้ my god ทุกคนเอ้ยยังไงเนี่ยอ้าอุ้ย ตัวนูบไม่นะ โอ้โห ตัวไหม้หมดเลยอะว้ายอ้าอ้าจงจ๋าน่ะ อ๋อ จะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่เลื่อนแบบว่าให้เราแบบว่าปรับความเร็วของสายพานนะคะ อะไรเนี่ย open เปิดไฟเหรออ้าวอุ้ยลงไปด้านล่างเลย ว้าย อ๋อ เป็นการเปิดให้ลงไปด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดเราลงไปล่ะ เราจะไหม้ไหม เออ เราก็ไม่ไหม้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนูบเนี่ยคือไหม้ไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีให้เราปรับเอ่อความร้อนด้วยนะคะ อันนี้คือปรับความร้อนสูงสุดนะคะอ่ะไปดูกันนะ ก็นี่ค่ะ ตอนนี้เราปรับเป็นความร้อนสูงสุดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูนะคะ ตัวนูบก็ยังแบบว่ายืนอยู่ได้นะทุกคน แล้วเงินเนี่ยก็จะขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะ เอาใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรานะเอาตัวนูบออกมาใหม่นะคะ นะ แล้วก็ให้นูบเนี่ยอ่าไหลลงไปเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเปิดตะแกรงนี้กัน ตอนนี้ตัวนูบเราก็ไหลมาตรงตะแกรงแล้วนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมตัวนี้ไม่มา เอ้ยโยไปสิ ตัวนี้ไม่ไปนะ เอาตกตกไปแล้ว ตกสายพานไปแล้ว <laughs> ดู ดูขา ขานะคะ ขาไปเกี่ยวสายพานข้างหนึ่งนะคะ นั่นก็ต้องช็อตแหละเอาช็อตไปเลย ช็อต <laughs> พอพอช็อตปุ๊บนะคะ มาอยู่ด้านนอกเฉยเลยทุกคน ไปทำการเปิดตะแกรงก่อนดีกว่านะคะ อ่ะ ไปจ้า โอ้โหหล่นลงไปกันพึบพับนะคะ เนี่ย ก็จะสังเกตว่าเงินเนี่ยก็จะขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะคะ บวกทีละสองบาทสามบาท ให้ตายเถอะด่านต้องแพง แต่ว่าเงินขึ้นน้อยมาก อ่ะ กลายเป็นตัวนูบในเกม Roblox นี่มันช่างน่าสงสารเหลือเกินนะทุกคนนะ อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ แบบนี้เล่นมันมากแล้วก็สนุกมากนะ จะบอกว่ามีด่านเยอะมากนะคะ ด่านเยอะจริงๆ แล้วก็นี่ค่ะ มีตัวนูบให้เราซื้อเยอะด้วย และอย่างหนึ่งคือมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการแกล้งนูบเยอะมากนะ แต่ว่าพี่นิวไม่ได้ซื้อนะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็เข้ามาดูกันนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ และจะแอบบอกทุกคนว่าห้องไหนที่ได้เงินเยอะสุดคือห้องนี้นะคะ นี่ห้องนี้เลยนะคะ เวลาเราเอาตัวนูบออกมานะคะ แล้วทำการให้ตัวนูบเนี่ยเอ่อกระเด้งไปกระเด้งมาทำให้เงินขึ้นมาเยอะมากนะคะ ห้องนี้ทำให้เราได้เงินเยอะมากจริงๆ เห็นปะนี่ค่ะ จะเห็นว่านี่เงินบวกมาเพียบเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเงินขึ้นไวๆก็ให้ทำการเล่นห้องนี้บ่อยๆแล้วกัน แป๊บเดียวนะคะ เงินขึ้นมาเป็นพันเลยนะทุกคนเห็นไหมและอย่างหนึ่งคือตัวนูบไม่เจ็บด้วยนะคะ กระเด้งไปกระเด้งมานะคะ <laughs> ตัวนูบเราอาจจะสนุกก็ได้
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for.